ละครทางเดินแห่งรักใกล้จะ on air แล้วผู้จัด Working Mom พี่หน่อยบุษกรไม่อยู่เฉย ล่าสุดเตรียมถ่ายละครโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง นางร้ายที่รัก จากเพื่อนซี้พระเอกบอยปกรณ์และนางเอกคิมคิมเบอร์ลี่ โคจรมาคู่กันเป็นครั้งแรก โดยบอยรับบทเป็นผู้กองนาที ที่ต้องรับหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดของสาวคิม ที่เล่นเป็นพิมพ์ชนก ดารานางร้ายชื่อดัง ทายาทผู้รับมรดกคนเดียวของตระกูลมหาเศรษฐี และต้องสืบหาคนร้ายที่จะมาทำร้ายนางเอก งานนี้ทุกคนดูท่าทางจะ paranoid เป็นพิเศษ เพราะกลัวจะใส่ชุดฟรุ้งฟริ้งไม่สวย โดยเฉพาะหนุ่มบอยที่อยากใส่ชุดตำรวจให้ดู smart เลยต้องไปรีดน้ำหนักเพิ่มซะแล้วค่ะ
คือต้องผอมมากกว่านี้อีกครับ ยังไม่พอครับผม
พอแล้วแหละ
ฮะคิมคิมเป็นไงบ้างครับ คิมต้องผอมลงไหมฮะ
คิมมาคิมต้องผอมแล้วแหละ
อ๋อ
มารู้วันเนี้ย
อ๋อ
พี่หยาดอย่างเงี้ย
พอมาเจอพี่หยาดแล้วเป็นไงฮะ
ผอมมากอะ
อ๋อ
พี่ผอมอยู่ได้ประมาณเดือนเดียว เปิดกล้องปุ๊บเข้ากองนี่อ้วนเลย
จริงเหรอ
ผมอาจจะต้องเสริมส้นก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> พอเดี๋ยวเปิดกล้องได้ทำงานด้วยกันก็น่าน่าจะสนุก
ค่ะ
ครับผมเพราะว่าสามคนก็เป็นคนเฮฮาฮาเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วโทนละครเป็น comedy ด้วยอะไรเงี้ยครับ